ครับสวัสดีครับมีเจอช่างแมวครับวันนี้นำเสนอตรวจเช็คซ่อม ตู้เย็นไซส์ไบไซส์นะครับ ELECTROLUX นะครับ มีปัญหาช่องแช่ผักเย็นจัดนะครับที่เขาบอกนะครับ ตัวประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะ รุ่นนี้จะมีพัดลมระบายความร้อนด้านหลังนะครับ เหมือนกันนะครับตรงนั้นจะมี ฝุ่นอุดตันก็ต้องเป่า ทุกหนึ่งปีนะครับ น่าจะมีพัดลมเหมือนกันฟังเสียง แต่ปัญหาตัวนี้ มาดูอาการก่อน มาดูที่ช่องด้านในนะครับก็จะมี ฝั่งอุณหภูมินะครับ นี่เท่าที่เห็นก็คือฝั่ง ซ้ายช่องฟิตก็ลบสิบแปดนะครับ ฝั่งขวา ที่เขาตั้งไว้นะครับน่าจะเจ็ดองศานะครับ แต่ปัญหาคือ ฝั่งแช่ แช่ผักแช่อะไรเนี่ยมันเป็นน้ำแข็งนะครับเนี่ย น่าจะเย็นเกินนะครับ เดี๋ยวช่างมันจะวัดดูความเย็นกันว่าตอนนี้เท่าไหร่นะครับ ดูว่าตรงกับ นี่หรือเปล่าหรือว่าเป็นที่นาฬิกาไม่ตรง ลองดูกันนะฮะเดี๋ยววัดดูความเย็นแป๊บนึง อ่ะ นี่ช่างมันก็ใส่เทอร์มิเตอร์วัดความเย็นนะตรงนั้นนะครับ จะดูว่าความเย็นออกมาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้สิบสององศาอยู่นะครับ มาที่ เจ็ดจุดแปด แปดแปด นะครับ รอนิดนึงครับดูว่าออกมาเท่าไหร่นะครับ สามจุดแปด ทีนี้ความเย็นตอนนี้ออกมาลบ ลบ เก้าจุดแปด นะเดี๋ยวรอสักพักดูว่าจะออกมาเท่าไหร่นะครับนี่คือ แสดงว่าออกมาเย็นมากนะครับ ถ้าอย่างนี้จะแช่ผักไม่ได้นะผักจะเสียนะครับอ่าลบ สิบจุดสาม แล้ว อ่ะโอเคครับจากการดูตอนนี้ก็ ลบ สิบสามจุดหนึ่ง นะครับองศานะครับ ไม่ต้องดูมากกว่านี้นะแค่นี้ก็รู้แล้วเป็นน้ำแข็งแน่นอนนะครับ โอเคนี่เราก็ ต้องมาไล่หาสาเหตุนะครับว่าเออฝั่งนี้ทำไม ตามหลักมันเย็นเยอะแล้วมันมันต้องปิดแรงลม ปิดความเย็นตรงนี้ไม่ให้ออกมานะฮะให้ออกมาน้อย เดี๋ยวต้องดูว่าไอ้ตัว thermo thermistor นี่เขาไว้ตรงไหนนะครับของ หรือว่าเทอร์โมสตัดไม่ตัด แต่ตรงฝั่งก็ยังเป็นช่องฟิกยังสิบแปดนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวต้อง ต้องถอดปลั๊กก่อนพี่เอาของฝั่งนี้ออกครับช่างต้องรื้อตู้ อ่ะตอนนี้ก็แกะเอาฝาครอบหลอดไฟออกนะครับ แล้วก็แกะเกียร์ปล่อยหนึ่งตัวนะครับ จุดนี้นะครับ ตรงนี้หนึ่งตัวก็ดึงดึงออกได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูตัว ดูว่าด้านในนี้เขามีอะไรบ้างนะครับ อ๋อนี่ไง มีตัวบังคับแรงลมอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นเหมือนม่านนะ จะเป็นตัวปิดเปิดอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมี น่าจะเป็นมอเตอร์นะตัวนี้ เป็นมอเตอร์ แต่ว่า มันก็ต้องมีตัวจับความเย็นด้วยนะตัวนึง เมื่อกี้มันอยู่ท่านี้ อ๋ออยู่ท่านี้ก็เปิดตลอดนะฮะ ตลอด เดี๋ยวต้องลองเสียบปลั๊กดูนะว่าเขา reset ได้หรือเปล่าถ้าเปิดอย่างนี้ตลอดมันก็จะทำให้เย็นจัดนะครับ มีมอเตอร์มีหลอดไฟ ตัวนี้เป็นหลอดไฟ แล้วก็มีหน้าจอ สำคัญคือตัวนี้ควบคุมด้วยมอเตอร์นะฮะ ถ้าไม่ยอมปิดขึ้นมาก็จะมีปัญหานะ เดี๋ยวช่างมันจะลองดัน ถ้าดันปิดความเย็นก็จะประมาณนี้ นี่คือปิดนะครับเมื่อกี้ลองดูแล้วมันเขาไม่ยอมปิดนะครับ ทีค้างนะครับเดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวช่างมันจะลองปิดดูซิมันจะ reset กลับได้ไหมนะครับ ถ้า reset กลับได้ก็แสดงว่ามอเตอร์หมุนได้อยู่ ถ้า reset กลับไม่ได้ก็มอเตอร์ไม่ยอมหมุนนะครับ มันก็จะมีปัญหาควบคุมความเย็น ไม่ได้ แต่งงว่าตัวนี้ทำไมมีเจาะรูด้วย มีเจาะรูด้วยนะ อ๋อเวลาปิดแล้วให้ความเย็นผ่านน้อยๆด้วยป่ะนะ รุ่นนี้เป็นงี้เหรอ บางรุ่นจะไม่มีรูนะเอ๊ะตัวนี้มีรูนะ เดี๋ยวเสียบปลั๊กดูก็รู้ โอเคเสียบยังเสียบเลยพี่โอเค พี่เขาเสียบแล้วนะ เสียบแล้วยังอยู่ท่าเดิมอยู่เลย ไม่ขยับไม่อะไรเลย ลองใส่กลับไปก่อนนะครับ ให้มันรับความเย็นก่อนที่จะเปิดนะ เอาขึ้นมาดันนะครับ ดันนี่นะ ไว้ครึ่งหนึ่งแล้วกัน ไม่ยอมปิดเปิด กล่อง control อยู่ไหนยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวด้านข้างนี่มีหรือเปล่า ด้านข้างก็ไม่มีเนี่ย นี่ก็อยู่ด้านหลังแน่นอนเลย จะลองไว้กึ่งหนึ่งอย่างนี้แล้วกันฮะ ดูซิมันจะเปลี่ยนแปลงไหมนะครับค่ามอเตอร์ อี อาร์ อี หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอส เอ็กซ์ นะครับ น่าจะเป็นนำเข้านะพี่พวกนี้ รุ่นก่อนๆนะนี่มันไม่ได้ทำอย่างนี้ โอเคครับตอนนี้ช่างแมวทดลองเปิดครึ่งหนึ่งนะครับ ได้ลบ หกจุดหนึ่ง นะครับ เสียงตอนนั้นก็ลองเทสมอเตอร์ก็ มีเสียงดังอยู่นะครับ ดังอยู่แต่ว่า เสียงมอเตอร์มันเดินอยู่แต่ว่า เฟืองมันขยับไม่ได้นะครับ โอเคตอนนี้เย็นน้อยลงอยู่ เอา โอเคอย่างนี้ถ้า นี่ใหม่ ดึงออกมาใหม่นะ อยากจะออกมายากหน่อย ตอนนี้เปิดท่านี้อยู่นะครับ โอเคตอนนี้ต้องเมนนวลนะครับเดี๋ยวช่างแมวต้อง เอาประมาณนี้นะครับ งั้นออกมาสัก สองสาม องศาก็พอนะครับแช่น้ำ เท่านี้นะครับหรือปิดนะครับ ถ้าปิดไปเลยก็กลัวจะน้อยไปอีก พอเท่านี้แล้วกัน ให้ดูความเย็นอีกทีนะครับว่าเท่าไหร่ ประกอบแป๊บนึงโอเคใช่ไหมปรับลงมา จากลบสิบสามเหลือลบ เจ็ดจุดสอง นะครับ ก็ปรับตัวนี้ ว่าตรงนี้วัดตรงนี้อยู่ เผื่อเขากระจายลงมาด้านล่างก็จะพอดีนะอุณหภูมิ เผื่อกระจายรอบเนี่ยก็จะผ่าน กระจกกระจกนี้ลงมาก็จะเหลือพอดี ประมาณห้า ห้าหรือประมาณ ห้าองศาหรือประมาณลบสององศานะครับ โอเคน่าจะผ่าน ก็อย่างนี้แหละถ้าไม่ได้ก็แนะนำให้ ลูกค้าปิดปิดหมดเลยนะครับปิด ตอนนี้ลมก็ออกออกไม่ไม่มากแล้วนะเหมือนแต่เก่า แต่เก่านี่แป๊บเดียวนี่ลบ ลบสิบสามองศาแล้วนะครับ โอเคปัญหาก็คือที่มอเตอร์ ปิดเปิดนะครับ ความเย็นช่องแช่ผักนะครับยังไงช่วยกดตาม subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับและชมงาน ลองดูนะครับเผื่อใครเจอ ตอนนี้ก็ต้องเปิดอะไรสูตรนะฮะโทรหลายปีแล้วต้อง สอบถามอะไรดูนะครับว่ายังมีอยู่ไหม ถ้าไม่มีก็ดัดแปลงเป็นเมนนวลเอาก็ได้นะครับ